น้องพาไปแหย่มดแดงด้วยจ้า
<laughs> สวัสดีทั้งหมอเลยว่ะยายก้อน
เป็นหมอ <laughs> มือบ่ว่าง
<laughs> เพิ่นสิพาไปแหย่มดแดงเลยจ้าข้างๆเฮือนนี่ล่ะจ้าพี่น้องจ้าไปไปนำกันเด้อ
ตามมา
สวัสดีจ้าไปพี่น้องไป ลุยลุยลุย หากินบ้านๆเด้อพี่น้อง
โอ้ยอยู่บนนี้
จะไปแหย่ไข่มดแดง
ไปไปตามมา
พาพี่น้องงางเที่ยวรอบานเด้อพี่น้องจ้า ไปวันนี้แหละเราเลาะเฮือนี่ล่ะพี่น้อง <laughs>
เก็บกินกับพี่น้อง
มึงจะสอนปลูกกันอีกไว้นี่ นี่ หากินข่างเฮือนข่างซ่านเด้อพี่น้อง เอาเลยลุยเลยยายกร มันจะพอได้บ่ พี่น้อง พูดเห็นบ่ ยายกรนะนี่ นั่นขยายแห้งพี่น้องบ่เห็น มามันสิเป็นบ่พี่น้องมันสิมีแม่มีลูกกันบ่นี่ ฮะ หลังจากทางมดแดงแล้วก็ยายกรสิพาป้าอามิมเด้อพี่น้องเด้อ ยายกรเพิ่นเห็นไว้แล้วเรียบร้อยแล้วจ้า โอ้ยอ่อนแดด อยู่ในห่มเมื่อยแม่ครูใส่หัวยายสอนแล้วโอ้ยมันมีอันนี้ตัวละพี่น้องนะ มีไข่มันอยู่ไหมพี่น้อง ยายสอนกับมายืนอยู่สิ มันถือบอเธอ มันถือข้างมันบอ
คือ นี่น่ากินเต็มอยู่
<laughs> นั่นขี้ดินเต็มอยู่ยายก้อนว่าพี่น้องเลย
โอ้เห็นแท้โผล่
เห็ดแทงพูด หากินรอเฮือนน้ำเฮือนคักๆพี่น้อง นั่นต้นบักตุ้มเห็นบ่พี่น้องนะ ต้นบักตุ้มเนี่ยไอ้น้องสาวมันปลูกไว้ โอ้ยมดแดงกัดยายสอน ยืนอยู่ใกล้ๆกับเด่น
โอ้กูลงเลย
ต้นขาวๆนั่นทั้งหลังยายก้อนนั่นบักสีดาเด้อพี่น้องเพิ่นเพิ่นผูกไว้มัน อันนี้หรือบ่
อ่ะ
โอ้โอ้มีแต่ไข่ยังไงพี่น้องพี่น้องพี่น้องนั่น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 เก็บใบไม้ออกมันยายสอนไอ้นี่เด้อ ยายสอนเก็บไม่ได้เด้อ
โอ้ยบ่ได้แปลงมาพี่น้องเอ้ย
โอ้ยมดแดงกัดข่อย มดแดงกัดข้อข่อย อือขอปล่อยเพิ่นยางออกก่อน
ปูนบึกหลายนึง โอ้ย
พี่น้องมีแต่ไข่โอ้ยใกล้ๆมาแลนหายายสอน
บ่ได้เอาแป้งมาอยู่ไหนยายสอนเอาแป้งมา
แลนหายายสอนแลนหายายสอน
ลืม
โอ้ยเมืองที่เราพี่น้องมาแลนเต็มอยู่หน่อยมันไม่ได้เอาอันนี้มาพี่น้อง ไป โอ้ยมันแดงมาอู้ยไข่ไงกินมาพี่น้องไข่โอ้ย แค่ปากแค่ปาก
อีนั่น บ่ได้จอกไว้
ถืออะไรแลน มันแดงจ่อก่อยนะอุ้ยกัดยายสอนคือกันแหละ โอ้ยโอ้ย
อะไรยายสอน
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันแดงกัด
มามามา
มาจะได้มันแดงกัดคือกันนี่ เอ้าเขาใส่กระดงเอาแป้งมันแลนออกเด้อเธอ
โอ้ย โอ้ย
<laughs> วายากรว่ะ
โอ้ย เคาะยายสอนเคาะ
คออย่างไรบ่ได้กับการคือกัน
พี่น้อง ได้จ่อ
โอ้ยยายก่อนเด้อโอ้ยมาแดงกัดยายสอนนึงกันแล้วนี่ โอ้ย
บ่ได้เอาแป้งมา เดี๋ยวยายก่อนมาแป้งมาเด้อพี่น้อง
เด้มันตายออกเบิดแล้วนั่น นั่นพี่น้องโอ้ยโอ้ย อู้ มันจะประกัดเป็ดเธอวะ
บอเอาอันนี้
ฮะ
บอมันคือเขาไปห้างเก่ามัน
บ่
พี่น้องเอาแป้งก่อนเด้อ
เอาแป้งกันไปไปไป
โอ้เอาแป้งมา
แลน พี่น้องมึงมาค้ามกับเปลี่ยนดอกเปลี่ยนอันนี้ละพุ่น ดึง หน่วยนั่นนะมาท่านไหนตอยลงอยู่หน่วยนี่เป็นดอกแล้วพี่น้องดอกอีกแล้วนั่น ฮะ มันก็มีอยู่
หัวไข่ใหญ่ตัว
เออ ใครไงเติบอยู่
ดูไข่บางใหญ่เลยไข่ใหญ่ก็บอกว่า
แล้วแต่มันกัดเด้อนั่นเห็นบ่มันไตเต็มอยู่นั่น
แล้วเอาแป้งเทใส่
นั่นเห็นบ่ใครไงอยู่มันลืมมันเผามาอันนี้
แล้วเอาแป้งเทใส่แล้วก็เคาะใส่กระดงแล้วก็
อ๋อ ไปคอบันไดมือน่ะเห็นลงคลิปอยู่
เอ้ยไปอันนั้นสวนพร้อมออส
บ่ ไผได้แป้งมาแล้วบ่
แป้งมาแล้วแป้ง ทอดมันไม่ใช่แป้งมันแต่แพทย์ทอดมันโกกี่ <laughs> ยังอีเหาะแอวเบิ่ง
แอวมาเบิงแอวมาเบิง มาแป้งมาใส่เห็นบ่ไข่ใหญ่จังว่าเนาะพี่น้องเนาะ เออจักสี่ว่าเขาเจ้าอื่นว่าแง่ไข่มดแดงมันบ่พี่น้อง
โอ้ยโอ้ยใส่ยายกรซื้อกระปุกด้วยพี่น้อง
เออ ไป ไปลุยห้างใหม่พี่น้อง
มานำเด้อ
เบิดมันให้ยายสอนถือครูไปนำมันสิประกาศยายสอนบ่นี่
มามามาแอแอเบื่อ
หอไฟแม่งหยัง โอ้ย
อีนี่ท่าหยัง
อยู่ทางใน เพิ่นมาทายหยังเพิ่นว่าทายเพิ่นไว้ โอ้ย แง่ไปเฮ็ดหยังก็แง่ไปกินแหละเนาะ เออ เพิ่นให้มาเฮ็ดไฟให้เพิ่นก็เลยว่าถ่ายแมงอีหยังเพิ่นว่าพี่น้องก็ถ่ายเพิ่นซื่อๆเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่ากันเด้อจ้ะ พุ่นยายก้อนโดเดียโดเดียอยู่ผู้เดียวพี่น้องจ๋า โอ้ยยายสอนยางกลับไปบ่ได้มดแดงกัด มดแดงมันหลายพี่น้องมันยางบ่ได้เลย โอ้ยต้นนี้หยัง โอ้ย
ก็ยังหาห้างบ่เห็นห้างมันอยู่
พี่น้องจ๋ายายก้อนว่าเอิ้นหาพี่น้องแล้วให้พี่น้องมาซอยเด้อพี่น้อง
พี่น้องจ้ามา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 จ้า
<laughs> มันหายายสอนยางไปนี่มดแดงเต็มอยู่
ยายสอนมาเห็นยายสอนเหรอ
ไม่สอนไปเห็นจะได้มีแต่มดแดงนี่ห่วย เอา
มันอันนี้บอม
ทางเดียวนะทางอีก
เออเพราะว่ามันอันนี้เด้ไปกอดไปอยู่
บอก อืมพุ่น พี่น้องเอ้ยพุ่น เอาอีกเอาอีกเอาอีก อืม
ได้เจ้าพ่อแกล้งเหรอตัวน่ะ
เออ เดี๋ยวพอแกล้งอยู่พี่น้อง
โอ้ยได้พ่อแกล้งเลยน่ะ
มันมาปล่อยมดแดงให้ยาง
ทางไหนมัน โอ้
ยางให้เร็วมดแดงหลาย
ย ไอ้
นั่นเด็ช่องเบิ่ง
ไอ้ เอาเห็นหรอ
เอ้
เฮ็ดหรอแปลเธอละครับเบอร์โทรศัพท์ เออ หาไปแง่มันกำลังหน่อยๆอยู่
บ่น้อยใหญ่กันมาสิน้อยได้จังไดโต
โอ้แป้งใส่
อุ้ยนี่จะเอาไปทอดใส่ไข่พี่น้องกำลังปรุง ผักขา ผักว่าวมวนนี่ยอดบักตุ้มพี่น้อง เอาไปแกวลาบเด้อนี่พี่น้องจ๋าลาบเป็ดแห้งตะแสบนี่ เออใส่ลาบเป็ดโอ้ยบ่แดงกัดข่อย <laughs> โอ้ยผักไปนำบ่แดงกัดนำพี่น้องเอ้ย นี่ตะกี้นี่ผักตุ้มนี่มันอันไหนได้ต้นอันนี้หลายหลายเด้อพี่น้อง อืม พุ่นไอ้ก้อนหักต้นนั้นออกจากทางให้เด้อนั่น
จ้าจ้าจ้ามือบ่ว่างค่ะ
มือว่างๆไอ้ก้อนมาติ่นดองๆอยู่พี่น้อง มึงพี่น้อง นี่คืออื่นหน่วยกระเช้า กระเช้าสมัยตะกี้ยายสอนเป็นเด็กหน่อยโอ้ยนี่บักหมี่ สมัยตะกี้ยายสอนเป็นเด็กหน่อยเนี่ยเอาไปเล่นเงื่อนหน่อยหาบเด้อพี่น้องนี่ เอาไปหาบเล่นนี่จากกระเช้าเนี่ยมันคือกระเช้าเนาะ ของยายกร <laughs> นี่พี่น้องเขาเอิ่นว่าเครือหมาน้อยเสียไปขันแล้วมันเป็นวุ้นนี่พี่น้องนี่ เห็นบ่เป็นวุ้น เขาเรียกว่าเครือหมาน้อย นี่ค่ะเงื่อนหลานสาวมันปลูกดอกไม้ไว้พี่น้องนี่ ไปตูไทยกับเม ดอกไม้สวยๆนี่ นี่ขางเงื่อนป่า มันปลูก ผักปลูกมีซีใบไว้ในพี่น้องนี่ เห็นบ่ ปลูกไว้หมดเลยนี่ พี่น้อง <laughs> โอ้ยเฮือนป่า <laughs> เฮือนตาแล้วเฮ็ดอีหยังวะ ยายก้อนอยู่บันไดน้อยเนาะไปแง่อยู่บันไดน้อยเนาะพี่น้องเอ้ยเบิ่งยายสอนดูดปลากล้วยปลาหยังมานี่ โอ้ย ไปบ่ได้แล้วบัดนี้ <laughs> อยู่พูดพี่น้องแน่ไม่เห็นดอก นี่บางพี่น้องกล้วยกล้วยกล้วยเบิ่งเขาปลูกกล้วย นี่ก็พุทราก็คือบักทัน นี่ บ้านนอกเฮาบ่อึดกินอึดอยากได้จ้ะพี่น้องจ้า นี่เห็นบ่ หน่วยดกดก เห็นบ่พี่น้อง หน่วยดกขนาดเลย นุนเห็นบ่ขยายให้เบิ่ง พูดยายก้อนทางมามามาอยู่พี่น้อง <laughs> แล้วต้นนี้หยังล่ะเธอ ต้นบอกว่าพ่อนาพี่น้อง มันอยู่ในโกโกโกกว่า มาหาแย่ไข่มดแดงคนว่า
บอกว่าพี่น้อง
โอ้ย หมดแล้วล่ะเพิ่นว่าพี่น้องจ้า โอ้ยเนาะ นี่แหละพี่น้องธรรมชาติบ้านนอกเข้าหากินจังซี่ล่ะพี่น้องจ้า โควิดมันหลายก็หากินแบบพื้นบ้านเฮาเนาะพี่น้องนี่ กกกล้วยกกอ้อยเฮาก็มีกล้วยเฮาก็มีหยังเฮาก็มีบักฮุงเฮาก็มีพี่น้องบืดอยากดอกจ้า บ่ไปเข้าแถวเข้ากองเด้อ <laughs> หากินแบบบ้านๆเฮาจังซี่ล่ะพี่น้องจ้า <laughs> ฮึ ยายก้อนได้เครื่องสวิงแล้วพี่น้อง เอา
เครื่องสวิงสั่งภาพมันท่านมาอยู่พี่น้อง
ฮะ
เครื่องสวิงเราสั่งภาพมันท่านมาวะ
นี่เด้สั่งภาพก็ยืนอยู่นี่มันยางมาหอดแล้วตัว เนาะพี่น้อง นี่พี่น้องกล้วยก็มีนะคะกล้วยกล้วยกล้วย มีเบิดทุกอย่างมาต้องไปยื่นเขาแถวเนาะพี่น้องหากินแบบธรรมชาติบ้านหน้าเฮานี่แหละดีที่สุดค่ะว่า
โอ้ยเฮียเบิดพี่น้อง
ต้นกล้วยกับปลูกไว้งามๆเลยพี่น้องมันอยู่ไกลๆโคกหมูนำ
มองไม่เห็นเลย
ใส่ ก็มาทางมือหลังก็ได้อีกตัว พี่น้อง ปลูกปลูกกกกกว่าใบบ่เธอกกว่าบ่
เออ
ปลูกไว้เด้อพี่น้องมดแดงมันชอบอยู่ <coughs>
โอ้โกโก้
เพิ่นว่าแม่ขายมดแดงยายก่อนเพิ่นว่าปลูกโกโกกกว่าบ่
โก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 ว่า
มาหาแย่ขายมดแดงเบิ่งเหือยายสอนออกเฮ้ยพาพาพาเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังหาโมงเช้านะพี่น้อง ไผได้ เออตำๆก็มีเลยพี่น้องอ่ะ
มันบ่เข้าข้างเด้อนี่
ยัดเข้า <laughs> เออนั่นไปอันนี้เลยเอามืออันนี้โลด เออกองเอาสั่นแหละ ไข่มันก็ใหญ่ได้พี่น้อง อุ้ยได้หลายจนมาตัวละ อืม
ไปเบิ่งตัวนี้เนี่ยแหละสิไปมาสิมาตัดต้นกล้วยแบบนี้
อืม อืมพี่น้องโอ้ได้หลายตัวละพี่น้องมีทั้งเป่งมีทั้งไข่แหม ฮันยายษรก็นั่งอยู่ในอันนี้ดินน้ำมันในแห้งสีอันนี้บ่ มันสิมาแลนกัดยายษรบ่พี่น้อง อืม อืม
พี่น้อง
นี่มันนี่เด้อเดี๋ยวพี่น้องขอจบคลิปจะมันนี่ได้อจ้าเด้อพี่น้องจ้า
บายบาย
นี่ มันสิกัดยายษรแค่นี้ละจ้าถ้ารักถ้าชอบกดไลค์กดแชร์หน่อยด้วยจ้าเด้อพี่น้องบอก
จ้าจ้าบายบายจ้าเอาหมูแดงกัดจ้าโอ้โอ้
<laughs> คิดฮอดคิดถึงสุขุทุกคนนะจ้า
หมูแดงกัดเด้อพี่น้อง
อืม
นี่นี่หลายอยู่เออเออ
อืม อาญาสินเลยพี่น้อง ไปะบัดนี้ได้ไลน์แล้ว
ไปเมื่อ เมื่อก่อนพี่น้องไปเมื่อ